พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเปิดงานเทศมหาชาติเฉลิมพระเกียรติและทรงสดับพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกกันทศพรสิบเก้าคาถา วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จลงจากชั้น สิบหก อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชเพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมราชแพทยาลัยโรงพยาบาลศิริราช ทรงเปิดงานเทศมหาชาติเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบเก้า พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล โดยมีประชาชนจำนวนมากเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน
เจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
งานเทศมหาชาติเฉลิมพระเกียรติดังกล่าวคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลจัดขึ้น
การคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชกากันมหาราชสำหรับสำหรับผู้ที่เกิดปีกุนแล้วก็ชาวนครกันโยโร
ระหว่างวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองกรกฎาคมศกนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบเก้าพรรษา
จุดธูปเทียนเพื่อนมัสการบูชาพระรัตนตรัยแล้ว
รวมทั้งเพื่อรวบรวมจตุปัจจัยจากการจัดงานสมทบโครงสร้างสถาบันแพทย์สยามินทราธิ
เพื่อสถาบันการแพทย์สยามิน และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
กันทศพรสิบเก้าพระคาถา
ราช ซึ่งจะเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์การวิจัยที่ครบวงจรในการแลกเปลี่ยนความรู้กับสถาบันอื่นๆทั้งภายในและต่างประเทศในการดูแลรักษาผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
คัจฉามิ
โอกาสนี้ทรงสดับพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกกันทศพรสิบเก้าพระคาถาโดยพระราชธรรมวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาส Watprayurawong Sawas
ปานาติปาตา
ซึ่งกันทศพรนี้
สิกขา
นับเป็นกันแรกในมหาชาติเวสสันดรชาดกสิบสามกัน
ทังสมาธิยามิชาจารา
ประดับด้วยคาถาสิบเก้าคาถาเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเพลงประจำกันคือเพลงสาธุการ
เว ระมาธิยามิ ด้วยสุวรรณมาลีเครื่องประดับสำหรับงานเทศมหาชาติเฉลิมพระเกียรติ
ว่าด้วยพรสิบประการที่พระอินทร์ประทานแก่นางเทพธิดาชื่อว่าผุษดี โดยมีข้อคิดจากกันนี้ว่าการทำบุญจะได้ดังประสงค์ต้องอธิษฐานจิต
แปดสิบ ยังความปีติโสมนัส
ตั้งเป้าหมายชีวิตที่ตนปรารถนาไว้
แก่ข้าราชบริพาร
ตั้งมั่นและบริบูรณ์ในศีล
คณะกรรมการดำเนินการจัดงาน
ได้แก่การทำความดีรักษาความดีนั้นไว้และหมั่นเพิ่มพูนความดีให้มาก
และดวงตานัดสันตุอันหนึ่งขอให้เส้นเกศาสีดังครับสรังเศ
อานิสงส์ของผู้ที่บูชาหรือได้ฟังกันทศพรนี้ จะทำให้ผู้นั้นได้รับสมบัติดังปรารถนา
ส ข้าแต่ท้าวสหัสเนเทวราช
ถ้าเป็นสตรีจะได้สามีเป็นที่เนื้อเจริญใจ
ขอพระองค์ทรงโปรดพระสุจนาสุนทรวาจา
บุรุษจะได้ภรรยาเป็นที่ต้องประสงค์ ถ้ามีบุตรชายหรือหญิงจะเป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่าย
อันนางสุสดีเทพกัญญา
มีรูปกายงดงาม มีความประพฤติดีกิริยาเรียบร้อยทุกประการ
ทางสถานีทัศ กอบด้วยความจงรักภักด
เทศมหาชาติเป็นพุทธประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่โบราณ
ีขอพระราชทานรับ
เป็นพระโพธิสัตว์
จัดขึ้นระหว่างเทศกาลเข้าพรรษาสามเดือนเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้รำลึกถึงเรื่องราวในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ชาติเป็นพระเวสสันดร
ด้วยเจตจำนงเจาะจงจังไทยทรงปราดโรคภัยไร้อันตมาน
ทรงบำเพ็ญทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการบริจาคทรัพย์สมบัติพระโอรส พระธิดาพระมเหสีรวมทั้งการบริจาคทานเพื่อที่จะไปถึงพระโพธิญาณ
ปวงไทยเทวาศักดาเรืองฤทธิ์
ซึ่งการกระทำดังกล่าวเรียกว่ามหาทาน
มหายาการราภ
ยากที่ปุถุชนีทั่วไปจะทำได้
ขอทรงพระชน
ซึ่งในมหาชาติเวสสันดรชาดกมีทั้งหมดสิบสาม
ปรารถนาไว้ ตามความปรารถนาที่สำเร็จ
กันรวมหนึ่งพันคาถา ประกอบด้วยกันทศพร
เอ เมวะ
กันหิมพานต์กันทานกันกันวนประเวศกันชูชก
ชันโตสัพพะโรโควินัส
กันนะคะ
กันจุลพลกันมหาพลกันกุมารกันมัตสี
แต่จะทางชายเป็นคนที่นอนสองหน้า
กันสักกบับ กันมหาราช และกันฉักกษัตริย์เชื่อว่าผู้ที่ได้ฟังเทศน์มหาชาติครบ สิบสาม กัน จะดำเนินชีวิตตามหลักธรรม และได้รับผลดีคือชีวิตจะสุขเย็นดังเช่นอารยชน เพราะมีธรรมรักษา เมื่อกายแตกดับจะมีสวรรค์เป็นไปในที่เบื้องหน้า และจะได้เกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตการ สำหรับเทศน์มหาชาติเฉลิมพระเกียรติที่จัดขึ้นวันพรุ่งนี้ จะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยเริ่มกันหิมพานต์เป็นกันแรกรวมถึงมีกิจกรรมสาธิตฝึกอาชีพ หนึ่งร้อยแปด บริการฟรีแก่ผู้ร่วมงานด้วย หลังจากทรงสดับพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกกันทศพร สิบเก้า พระคาถาแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินกลับยังอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่นาทีโดยมีประชาชนรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทชื่นชมพระบารมีจำนวนมาก